สวัสดีครับ วันนี้ KOCOM THAILAND นะครับ จะมาแนะนำ สินค้านะครับ VDO Phone KOCOM กับตัวสแกนอุณหภูมิของ ZK นะครับ ใช้งานร่วมกัน นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาติดต่อโรงพยาบาลนะครับ เราจะสแกนอุณหภูมินะครับ ผ่านใบหน้าเรา ก็คือถ้าอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 หรือว่าเราใส่แมสมานะครับ เราก็จะผ่านเข้าลิฟต์ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเราเกินหรือไม่ใส่แมสเราก็จะต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงจุดคัดกรองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับมาถึงแล้วเราใส่แมสนะครับ มันก็จะทิกบอกอุณหภูมินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่แมสนะครับ เราต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ นี่นะครับ
กรุณาเดินไปที่จุดคัดกรองเพื่อรับฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่
เสียงออกมานะครับ โอเค เราก็จะเดิน มานะครับ
Please follow the sign to screen for further instructions.
ตรงนี้จะ เป็นจุดคัดกรองนะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ คนไข้อุณหภูมิเกินนะครับ ไม่แน่ใจว่าเคยไปต่างประเทศมาไหมครับ
อ๋อ เคยไปประเทศเพื่อนบ้านมาครับ
ไปประเทศบ้านมาครับ อ๋อครับ ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อบ้างไหมครับ
น่าจะพอได้สัมผัสมาบ้างครับ
ได้สัมผัสมาบ้างครับ ครับงั้นเดี๋ยวกรุณาไปเชิญตรวจด้านบนก่อนนะครับ
โอเคครับ ชั้นไหนครับผม
ครับข้างในครับผม เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ลงไปรับนะครับ อีก2 นาทีนะครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
คนไข้อุณหภูมิเกินนะครับไม่แน่ใจว่าเคยไปต่างประเทศมาไหมครับ ล่าสุด
อ๋อเคยไปประเทศบ้านมาครับ
อ๋อครับ ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อบ้างไหมครับ
น่าจะพอได้สัมผัสมาบ้างครับ
<laughs> ครับงั้นเดี๋ยวกรุณามาเชิญตรวจด้านบนก่อนนะครับ
ครับชั้นในครับผม
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ลงไปรับนะครับอีก2 นาทีนะครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ